สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆและทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ KuhakuPTGuide นะครับ รายการที่จะนำเสนอ พูดคุยเกี่ยวกับการ์ตูน นิยายของไทยและต่างประเทศ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่นิยายและการ์ตูนไทยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบ KuhakuPTGuide ก็อย่าลืมติดตามเทปอื่นที่ผ่านมาแล้วด้วยนะครับ ถึงยอดดูจะน้อยก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นตรงข้างหน้าของเราเลยนะครับ ก็คือ การ์ตูนไทยนะครับ การ์ตูนไทย นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยพูดถึงเล่มที่ 1 ไปแล้ว อันนี้เป็นเล่มที่ 2 เล่มที่ 3 ออกมาแล้วนะครับ ใครชอบจัดได้เลยนะครับ นี่คือปฐมบทซีรีส์ Gangster All Star นะครับ ซึ่งอันนี้เล่มที่ 2 Gangster All Star Elite Club นะครับGangster All Star Elite Club โดยสำนักพิมพ์ไก่3กับ Gangster ร่วมกันทำเหมือนเดิมนะครับ เนื้อเรื่องโดยสะอาดนะครับ คุณสะอาด แล้วก็วาดภาพโดยเดอะดวงนะครับ อันนี้ก็จบในเล่มเหมือนกันครับ ใครที่ไม่ได้อ่าน Gangster All Star Black Messenger ถ้าผมจำไม่ชื่อไม่ผิด Black Messenger นะครับ ก็มาอ่านภาคนี้ได้นะครับ เล่มที่ 2 นะครับ เล่มสีน้ำเงินนะครับ อันหนึ่งเป็นเล่มสีแดง ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ ใครสนใจ Gangster All Star นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปเล่มกันก่อนเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เหมือนเล่มแรกเลยนะครับ ปก 1 ชั้นนะครับ นี่ อย่าลืมนะครับ มีแถมที่คั่นหนังสือให้ด้วยปก 1 ชั้นเห็นไหมครับ นี่ปก 1 ชั้น เช่นเดียวกับด้านหลังก็ 1 ชั้นเหมือนเดิมนะครับ กระดาษสี ขาวรูปเล่มนะครับ ใหญ่กว่า Big Book ผมไม่รู้ขนาดเท่าไหร่นะครับจำไม่ได้นะครับ แต่ย้ำอีกครั้งว่ารูปเล่มใหญ่กว่า Big Book เข้าชั้นหนังสือการ์ตูนไม่ได้ แต่เข้าชั้นหนังสือทั่วไปได้ นะครับ กระดาษขาวอาร์ตไม่แน่ใจว่ากระดาษขาวไม่ได้อาร์ตนะกระดาษขาวแบบ A4 ของเราเนี่ยครับไม่รู้ว่ากี่แกรม นะครับ มีจำนวนหน้าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ดูนี่ครับน่าจะประมาณ 160 กว่าหน้านะครับ 160 กว่าหน้ากับ Gangster All Star ราคาอยู่ที่นี่เลยครับ 240 บาทนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อก็สำนักพิมพ์ไก่3นะครับอ่ะไปดูกันที่ตัวภาพข้างในกันนะครับนี่ภาพนะครับ วางไว้เลยครับเพราะเล่มใหญ่ นี่ครับ นี่ตัวงานภาพของคุณ เดอะดวงนะครับนี่ให้ดูลายเส้นใกล้ๆครับโอ้เป็นไงครับ ทรงพลังมากดูการพิมพ์ใกล้ๆนะครับนี่ ให้ดูงานภาพนะครับนี่ โอ้ยยังเท่เลยครับเนี่ย ลายเส้นของเท่และมีเอกลักษณ์มากสำหรับคุณเดอะดวงนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับแน่ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับงานภาพนี่ครับดูงานภาพของ คุณเดอะดวง แบบละเอียดเลยครับนี่ค่อยๆค่อยๆซูม นะครับนะครับ แม้กระทั่งเงาอีกายังมีแบบเบลอเลยนะครับนี่คืองานภาพของคุณเดอะดวง นะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวหาฉากต่อสู้ให้ดูสักหน่อยครับนี่ฉากต่อสู้ ของคุณเดอะดวงครับ นี่คืองานภาพนะครับเราไปต่อกันที่เรื่องกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูปกหลังกันนะครับ นี่เรื่องปกหลัง อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเมื่อยอดนักฆ่ามือวางอันดับหนึ่งอย่างคิว นะครับคิวจำเป็นต้องเข้าไปพัวพัน กับคลับของเราชนชั้นสูงนะครับเมือง แก๊สฟิลด์ ซึ่งอยู่เบื้องหลังของเหตุอาชญากรรมชั่วร้ายมากมาย ปฏิบัติการรวบรวมพรรคพวกเพื่อบุกทะลวง คลับจึงเกิดขึ้นเพื่อช่วงชิงและปกป้องสิ่งที่พวกเขารักให้สำเร็จ นะครับนี่คือเนื้อเรื่องหลักนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายเนื้อเรื่องนะครับ โดย เปิดภาพด้วยนะครับอาจจะแบบปรับรูปแบบนิดนึงนะครับลองดูครับ นี่ครับคิวนักฆ่าอันดับหนึ่งของ โลกนี้นะครับกับเมืองแก๊สฟิลแห่งเมืองอาชญากรรมนะครับเมื่อคิวนะครับนี่ได้ออกค่านะครับได้ออกค่า ได้ออกค่า ออกปฏิบัติภารกิจแต่ครั้งนี้ คิวกลับได้เก็บ ID chip นะครับนี่ ID chip ชิ้นนี้นะครับทุกครั้งที่ ปฏิบัติภารกิจในเมืองแก๊สฟิลนะครับลงมือฆ่าเสร็จก็ได้เก็บ ID chip เข้าไป นะครับซึ่ง ปกติคิวเนี่ยจะรับแต่เงินไม่เก็บ ID chip นะครับซึ่ง ID chip อันเนี้ยจะเป็นตัวที่จะทำให้เข้าไปในคลับของชนชั้นสูงได้นะครับหลังจากคิวเก็บไปเรื่อยๆนี่ครับมีนักข่าวตีนไวนะครับนี่แอบคอยแอบอยู่รวบรวมข่าวสารของคิวแล้วก็แก๊งต่างๆนะครับนักข่าวไม่มีใครเห็นนะครับแล้ว ยังมี7แก๊งใหญ่ที่ทรงอำนาจของเมืองแก๊สฟิลอีกนะครับแต่ในเรื่องนี้เขาจะไปพูดถึงนี่2แก๊งหน้าใหม่ที่เก่งกาจนะครับอย่างแก๊ง Demon Heads และก็แก๊ง แบ็กวิงนะครับแบ็กวิงซึ่งอยู่ดีแก๊งเดมอนเฮดนะครับหัวหน้ากำลังจะต่อสู้กันแต่หัวหน้าของเดมอนเฮดกับถูกยิงนี่ครับถูกยิง หัวหน้าเดมอนเฮดถูกยิงนะครับจึงพักสงบศึกไปก่อนนะครับทำให้แก๊งแบ็กวิงนะครับ อยากรู้ตัวคนร้ายว่าใครเป็นคนยิงนะครับคิว ก็โผล่ออกมานะครับบอกว่าคนยิงเนี่ยดูได้จากปลอกกระสุน ไอ้พวกเนี้ยมันคือแก๊งไดมันเต้ซึ่งแก๊งไดมันเต้เนี่ย มันมีตัวตนอยู่จริง และแก๊งไดมันเต้คอยข่มขู่เรียกส่วยเรียกเงิน จากพื้นที่ของแก๊งแบ็กวิงและก็ แก๊งเดมอนเฮดอยู่แล้วทำให้ แก๊ง แบ็กวิงต้องการที่จะแก้แค้นนะครับคิวก็เลย บอกว่าแก๊ง ไอ้ไดมันเต้เนี่ยไดมันเต้นะครับแก๊งไดมันเต้มันอยู่ในคลับของชนชั้นสูงถ้าเราอยากจะบุกไปเราต้องรวบรวมชิปให้ครบ60อันนี่คือเป้าหมายที่คิวรวบรวมชิปนะครับ เมื่อรวบรวมชิป60อันก็จะ บอสไปได้1คนและผู้ติดตามอีก2คนคิวจึงร่วมมือกับ แก๊ง แบ็กวิงเพื่อบุกเข้าไปนะครับ คิวมีเป้าหมายเพื่อช่วยคน หรือช่วยใครสักอย่าง นะครับซึ่งก็คือโรซี่ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะชื่อโรซี่ส่วนแก๊งแบ็กวิงก็บุกไปนะครับเพื่อต้องการที่จะอาละวาดเอาคืนแก๊งไดมันเต้ นะครับหลังจากที่บุกเข้าไปนะครับแล้วก็ได้พบกับบีบีของเรานั่นเองบีบีเราเข้าไปส่งอาหารนะครับแต่ผลท้ายกลับโดนคิวจ้าง เพื่อส่งของในคลับของชนชั้นสูงคิวและแก๊งแบ็กวิงจะสามารถเอาตัวรอดจากคลับของชนชั้นสูงได้หรือไม่ ก็ไปติดตามกันได้ในเล่มนี้เลยนะครับ Gangster All Star Elite Club ซีรีส์ของ Gangster เล่มที่2นะครับใครชอบก็ไปซื้อเล่ม3ได้ออกแล้วนะครับเล่ม3ออกมาแล้ว3เล่มจบปฐมบทแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆเปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็นการเปิดไปด้วยเล่าไปด้วยนะครับใครอยากรู้ว่า Q Blackwing และ BB จะออกจากคลับชนชั้นสูงอย่างไรต้องไปติดตามได้ภายในเล่มนี้นะครับ เอาละครับต่อไปเข้าสู่ช่วงให้คะแนนนะครับ หลังจากผมได้เล่ารูปเล่มและเนื้อเรื่องจบแล้วเปิดให้ดูภาพแล้วเรามาให้คะแนนกันดีกว่านะครับด้านรูปเล่มทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับรูปเล่ม ใหญ่กว่า Big Book กระดาษ ขาว A4 นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ากี่แกรมนะครับการพิมพ์คมชัด ดี นะครับแล้วก็ ปก 1 ชั้นนะครับ ก็ให้คะแนนเท่าเดิมนะครับ อยู่ที่รูปเล่มอยู่ที่ 7 คะแนนนะครับ อ่ะต่อไปเป็น คะแนนด้าน ภาพของเดอะดวงก็อย่างที่ผมบอกว่าไม่มีฝีมือตกลงเลยนะครับโอ้โหลายเส้นยังสุดยอดอยู่เหมือนเดิมนะครับใครไม่เชื่อก็ย้อนกลับไปดูต้นคลิปได้เลยที่ผมโชว์ภาพให้ดูนะครับภาพข้างในนะครับอย่างที่ผมบอกภาพยังสุดยอดอยู่เหมือนเดิมนั้นภาพผมก็ให้ คะแนนอยู่ที่ 9 คะแนนนะครับอ่ะต่อไปนอกจากงานภาพแล้วไปงานเรื่องของคุณสะอาดที่แต่งออกมาก็ยังยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเนื้อเรื่องในเล่มนี้ผมชอบเลยว่ามีฉากบู๊ฉากยิงฉากต่อสู้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับภาคแรกผมอาจจะ ให้ ไปสูงอยู่เหมือนกันแต่ผมชอบเล่มนี้มากกว่าเล่มแรกนะครับผมเลยให้ Gangster All Star Elite Club ภาคของคิวในการบุกขับของชนชั้นสูงนะครับไปอาละวาดกัน ให้คะแนนเนื้อเรื่องอยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับ สำหรับใครที่ชอบ Gangster All Star ย้ำอีกทีไปซื้อได้ที่สำนักพิมพ์ไก่3นะครับ ไก่3 KAI แล้วก็เลข3นะครับไก่3นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้กระผม KuhakuPT ก็ต้องขอตัวลาไปกับคิวนักฆ่าอันดับหนึ่งใน Gangster All Star นะครับแล้วพบกันใหม่ใน KuhakuPTGuide คลิปหน้า นะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับถ้าชอบรายการแบบนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ